นานพอสมควรใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ได้มาพอได้มาปุ๊บก็อ่ะได้มาเจอก็ เหมือนกับว่าเรา ไปตามงานข้างนอกครับไม่ค่อยได้เจอกัน นานๆหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยกัน แนะนำติชมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เป็นไรน้อง Aof ได้ไม่หันหลังพี่กุ้งมายืนข้างๆ
<laughs> พอมา
โอเค
มีทริปมีเที่ยวเนี่ยก็ได้ใกล้กันมากขึ้นแล้วก็มีเวลาสนุกมีเวลาคุยกันเล่นเล่น กิจกรรมสนุกๆด้วยกันมากขึ้นครับก็ เห็น พี่ๆทุกคนให้กำลังใจ พวกเรา ไม่ว่าจะเป็น Aof เป็น Zani หรือว่าจะเป็นทุกๆคนใน AF6 ครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็ไม่ได้รักเหมือนกับว่ารักศิลปินมากที่สุดคนเดียวก็คือเขารักทั้งหมดเลยรักทุกคนเลยฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น
เขาปันใจไปให้น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นอาจจะเป็นเพราะหน้าตาดีครับ
หน้าตาดีไม่รู้ดูน้องแข็งหน้าตาดีได้ไงพี่ดูทำ พี่ก๊อฟ
ครับผมทรงเดียวกับผมตอนวิกแดนเลยครับ
อ๋อเหรอ
เรียบแป้เลยครับ
แต่ความจริงเนี่ยเดี๋ยวนะน้องอิงความจริงที่บอกว่าให้เขาตลกขึ้นมาอย่างนี้อีกนิดนึงใช่ไหมความจริงอันนี้มันเป็นอาจจะเป็นบุคลิกของพี่เขานะ บุคลิกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
พี่ก็พยายามแบบเล่นให้มันตลกนะแต่หน้าของพี่มันไม่ไปจริง พี่ดูนะพี่ดูก่อนบ่ายคลายเครียดหรือว่าดูพวก บางรักซอยเก้าอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องแบบมีตลกให้มันพีคขึ้นอีกอ่ะพี่ก็ฝึกนะ เดี๋ยวพี่ฝึกก็เดี๋ยวพี่เอามาโชว์น้องฝึกได้ นะ
เดี๋ยวเตรียมจัดให้น้องเลยนะใช่ไหม
<laughs> ได้ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาถึงแม้ว่าบางทีเราทำงานแล้วเราเหนื่อยพอเรา
ค่ะ
มาปุ๊บมันเหมือนกับว่าขอนอนขอพักผ่อนอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่า พี่ๆเขาต้องการให้เรามาพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าบางทีผมกับ Zani ก็คิดว่า ทำไมเรา
เราต้องมาทำงานเหรอ
คือมาทำงานหมายถึงว่าเราต้อง take care เขาบ้างอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบจะคิดจะหาอะไรมา
ค่ะ
คุยหรือว่ามาเล่นบ้างแต่พอ
แต่อย่างนี้เดี๋ยวพี่บอกนะเผื่อเราไปญี่ปุ่นด้วยกันก็จะได้ทุกคนได้เข้าใจใช่ไหมพี่บอกทริปดาราเดลี่เนี่ยความจริงคือเรามักจะบอกว่าเวลาที่เราพาศิลปินมาเนี่ยเราไม่ได้
เขาดีครับ
ความจริงแล้วเนี่ยคือไม่อยากให้คาดหวังว่าน้องต้องไป service เพราะความจริงเราถือว่าเรามาเที่ยวกันแบบครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใช้น้องทำงานเยอะแยะแล้วน้องแกอยากจะนอนตื่นกี่โมงก็ได้เราก็ไม่ว่านะ ประมาณนั้น อะไรนะ
ทำไมพี่กุ้งย้ำจังครับ
อะไรนะ
<laughs> ทำไมพี่กุ้งย้ำจังหลายรอบ
ไม่ใช่พี่เสียดายว่าเขาบรรยากาศดีแล้วเขาไม่ได้ตื่นมาดูเขาตื่นมาแดดมันออกแล้วแค่นั้นพี่ปรารถนาดี
ตื่นปุ๊บ
ตื่นมาก็
เปิดม่านมาดูครับว่าใครทำอะไรบ้าง
ไปทำอะไรบ้าง
แล้วก็ปิดครับ
นั่นแหละก็คือแค่เสียดายว่าตื่นเช้าๆมันอากาศสดชื่นแล้วไปนอนต่ออย่างนี้เขาก็ทำถูกแล้วเขาแค่มาดูนิดนึงโอเครู้แล้วเป็นยังไงมาถึงเมืองกาญละคือโดยปกติดาราเดลี่จัดเนี่ยจะไม่ได้ให้เขาต้องทำเยอะเพียงแต่ว่าพอให้น้องเหมือนกับน้องก็มาพักผ่อนด้วยที่มองว่าก็มาพักผ่อนกับเราแล้วก็เราก็มีความสุขกันประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคือก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีสคริปต์เยอะเราก็พูดกันสดๆเพราะว่าอันนี้เราก็เป็นทีมงานที่เราไม่ได้เป็นธุรกิจของเราอ่ะคือเราไม่ได้จ้างทัวร์มาจัดหรืออะไรเราก็ทำกันเองก็สบายๆนะ
ก็
ประมาณนั้น
ขอขอบคุณครับพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณดาราเดลี่ด้วยครับที่เปิดโอกาสให้ Aof กับ Zani เนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวมาพักผ่อนสถานที่สวยๆครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสอีกก็
นะโอเค
ฮะ <laughs> เข้าประเด็นครับ
เข้าประเด็นได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวนะ
นะคือ นี่ถือว่าแบบขนาดแบบเหมาะมากเลยนะครับว่าคนประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าอย่างบางทีเยอะไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่อบอุ่นเท่าไหร่
พี่ ก็พี่ถึงบอกว่าถ้าคันที่สองไม่เต็มน้องไม่ให้มา ไม่ใช่แล้วคุณพ่อเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่น้อง Aof ก็บอกว่า จองนานกว่าจะมาเพราะว่าความจริงก็คือด้วยความที่ว่า คิวของเขาสองคนก็คือเราอยากล็อกยาวๆนิดนึง
ของเขาคนเดียวมั้งครับ
อ๋อเหรอ เอ๊ะไหนเราก็จะโด่งดังพอออกบริษัทสร้างสุขใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวพี่ขออย่าเพิ่งเข้าเรื่องละครนิดนึงนะคือดาราเดลี่เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ
ฮะ
Idea Power แล้วเราก็มี รายการละครนะคะที่ทำอยู่กับโมเดิร์นไนน์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอง ที่เมื่อเช้าบอกคิดอยู่อีก 2-3 เรื่องคืออันนี้เป็นงานเรื่องอื่นที่กำลังจะทำนะคะ ตอนนี้พี่จะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคอนเซ็ปต์ของบริษัทสร้างสุขเนี่ย มันจะต้องเป็นคือคนที่มีปัญหา
ฮะ
หรือไม่มีความสุขในชีวิตแล้วก็เดินเข้ามาให้บริษัทสร้างสุขเนี่ยช่วยทำให้ชีวิตเขามีความสุขนะในชีวิตของ
อืม
Aof เนี่ยมีเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาหรือไม่มีความสุขที่สุดอ่ะเดี๋ยวพี่จะ
อย่าง เมื่อคืนแล้วกันครับเมื่อคืนที่ผมเตรียมเพลงมานะฮะแล้วคือกะว่าจะร้อง
อ่ะ
ที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อย่ารักฉันเลยครับ
ฉันเลยอ๋อโอเค
นั่นแหละฮะ แล้วก็ลงหมดเลยครับซึ่ง
แต่พี่นับถือ Aof อย่างหนึ่งนะ
ฮะ
คือ Aof นิ่งมากเลยเมื่อคืนเนี่ย
<laughs>
คือก็มันไม่ได้มันก็นิ่งๆอะเนาะก็มันไม่ได้จริงๆก็มันไม่ได้
คือมันเป็นสิ่งที่แย่สุดแล้วก็เลวร้ายที่สุดของศิลปินนะครับ
นั่นแหละสิพี่ก็กำลังรออยู่ว่าจะมีใครพูดไหมไม่มีใครพูดเลยคือมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะ
ใช่ครับ
เอาพี่ก็นึกว่าอินในเพลง
<laughs> กินด้วยครับแล้วก็ลืมด้วยฮะ
ลืมด้วยอ๋ออ่ะนี่ช่วยแก้ให้อีก คือความจริงแล้วอย่างคือถ้าพูดถึงบังเอิญอันเนี้ยมันเป็นคนที่รักน้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นคือทุกคนก็มองข้ามแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นงานอีเวนต์งานจ้างแล้วมันเกิดเคสเมื่อคืนเนี้ยมันก็จะดูไม่ดีกับน้องเองนะ
ใช่ครับ จะ ฮะ
อันนี้ก็คือพี่มองว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของสมาธิไหม
ฮะ
เป็นเรื่องของสมาธิแล้วก็การฝึกซ้อม
ใช่ครับ
เมื่อคืนนี้คือความทุกข์เหรอ ความทุกข์
<laughs>
โอเค
ฮะก็ถ้าเกิดขัดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดโอกาสหน้ามีใหม่ก็ให้เรามาเจอกันอีกครับ
แต่สุดท้ายเรื่องผิดพลาดมันเกิดกันได้นะก็แค่ว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยคือโชคดีที่เขารู้ว่ามันคือข้อผิดพลาดแล้วก็ อะไรนะ
ช่วยร้องเพลงที่ร้องได้เราจะช่วย
ช่วยร้องได้
อันนี้มันร้องไม่ได้
ไม่ยอมไม่อยากเพลงนี้ร้องไม่ได้แต่ เดี๋ยวขอชมทริปนี้หน่อยนะเราจัดมาก็หลายทริปแล้วแต่ทริปนี้เป็นทริปที่มีป้ายไฟเรางง มีป้ายไฟทุกทริปเราไม่เคยมีป้ายไฟ แล้วก็เลยเห็นบรรยากาศคล้ายๆแบบว่านะ ก็สนุกดีแล้วก็เห็นว่าทุกคนไหนมีคนพูดบอกว่าเพลงแฟร์เนี่ยมันร้องยากมันนู่นนี่นั่นอะไรแล้วทำไมเมื่อคืนนี้โอ้โห
โอ้ใส่สูทครับทุกคน
นี่แรงโยมากเลย
สุดยอดเลย ผม อยากรู้ครับอยากรู้ว่า Destiny คิดว่า Zani ร้องได้ไหม ได้นะผมว่าเนี่ยเขาเป็นอะไรที่แบบมีมิตรภาพกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แบบเหมือนกับว่าให้ ช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะเวลา
ร้องไม่ได้
เฮ้ยเวอร์ ผมแอบถามเขาแล้วว่าร้องได้ไหมเขาตอบร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ตลอดฮะ
แต่เมื่อวานนี้เมื่อกี้ที่เขาบอกช่วยเพื่อนก็จริงนะคือเมื่อคืนเนี้ยที่พอ
ครับ
Aof เขาร้องไม่ได้เขาก็คว้าไมค์มาแล้วเขาก็ช่วยร้องก็ถือว่าเขาก็แก้สถานการณ์ไม่เขาก็โอเคไงคือหมายถึงว่า ไม่เขาเป็นเด็กฉลาดอะไรเนี่ย เราก็เขาเป็นเด็กฉลาดเขาก็รู้สถานการณ์เพียงแต่ว่า Aof เขาก็นิ่งเพียงแต่ว่าคราวหน้าก็อย่าให้มีอีกเนาะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันเกิดกันได้แล้วอีกอย่างหนึ่งขนาดมันชิวๆไว้
ฮะ
แล้วก็เล่นเกมเหนื่อยไม่ใช่อะไรเพราะมีคนนั่งอยู่ข้างๆพี่ก็แก้ตัวให้ใหญ่เลยถ้าเขาร้องเลยก็คงจำได้ค่ะแต่นี่บังเอิญเขาเล่นเกมเหนื่อยมากเลยไอ้ข้างมันต้องแก้ตัวให้ใหญ่นะใครนั่งข้างพี่ก็เข้าใจแล้วแหละเนาะพี่สุเนาะโอเค กลัวไหมหรือว่า
ให้ Zani พูดบ้างดีกว่าครับ
โอเคได้
<laughs>